สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับจอยบอยราชินีลิลลี่ ลูฟี่และก็อาวุธโบราณนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ย มันก็น่าจะมีจุดเชื่อมโยงและความเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าด้วยความที่ว่าอาจารย์โอดะเขานั้นก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับราชินีลิลลี่ออกมาใช่ไหมฮะ และในเรื่องราวของวันพีชแล้วก็จะได้เห็นว่าอาราบาต้าเนี่ยมันคือเนื้อเรื่องในช่วงแรกๆที่ลูฟี่นั้นได้ไปที่นั่น เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้นะว่าอาราบาต้าเนี่ยมันคือสถานที่มากมายที่มีเรื่องเล่าเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิวีที่เป็นพวกพ้องกลุ่มหมวกฟาง เรื่องราวเกี่ยวกับโพลิกิฟแล้วก็เรื่องราวที่บอกนะว่าอาวุธโบราณพูตันนั้นหลับไหลอยู่ที่ไหนสักแห่งที่อาราบาต้า แต่ว่าล่าสุดนั้นก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่าพูตันเนี่ยสรุปแล้วมันหลับไหลอยู่ที่วาโนะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าที่อาราบาต้าเนี่ยทำไมในตอนแรกถึงบอกนะว่าพูตันนั้นหลับไหลอยู่ที่นั่น แล้วก็ล่าสุดนั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับลิลลี่ที่มันได้มีการปูเรื่องราวมาว่าเธอเนี่ยไม่ได้กลับไปที่อาราบาต้าแต่ว่าเธอนะฮะก็จะมีข้อความที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่น มันก็เลยน่าสนใจนะข้อความพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นข้อความที่พูดถึงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าหรือไม่ แต่ว่าที่มันน่าสนใจนั่นคือราชินีลิลลี่เนี่ยการที่จู่ๆเรื่องราวของเขานั้นก็ได้มีการเปิดเผยออกมามันก็เลยน่าสนใจนะว่าเรื่องราวของราชินีลิลลี่เนี่ยเธอนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับจอยบอยในอดีตหรือเปล่า เพราะว่ามันก็จะดูเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดนะว่าลิลลี่เนี่ยทำไมเธอถึงไม่ได้กลับไปที่อาราบาต้า ซึ่งจากเนื้อเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาเกี่ยวเรื่องวันพีชเรื่องราวต่างๆนั้นก็จะมีจุดเชื่อมโยงสู่อดีตซึ่งมันมักจะเป็นเรื่องราวที่มันได้มีการปูไว้แล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากปัจจุบันที่ลูฟี่เขานั้นมีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกาและเขานั้นก็เป็นจอยบอยที่กลับมาและก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนั่นคือวีวีนั้นเป็นพรรคพวกของลูฟี่แถมลูฟี่เนี่ยยังเคยช่วยอาราบาต้ามาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวพวกนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าในสมัยอดีตราชินีลิลลี่และก็จอยบอยเนี่ยพวกเขานั้นจะรู้จักกันและก็เป็นเพื่อนกันเหมือนกับวีวีและก็ลูฟี่หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่ราชินีลิลลี่นั้นจะไม่ได้กลับมาอาราบาต้านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นตามนั้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าในตอนนั้นราชินีลิลลี่เขานั้นจะต้องหักหลังใครสักคนไม่ว่าจะเป็นยี่สิบกษัตริย์หรือว่าจอยบอยที่น่าจะเป็นศัตรูกันในตอนนั้น แต่ว่าดูจากการที่อาราบาต้านั้นยังอยู่ดีเนี่ยมันก็น่าจะบ่งบอกนั่นว่าราชินีลิลลี่เธอนั้นยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้อาราบาต้านั้นปลอดภัยนะฮะเพราะว่าในสมัยอดีตจอยบอยเนี่ยเขานั้นไม่สามารถทำตามสัญญาเจ้าหญิงเงือกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะหมายความว่าจอยบอยในตอนนั้นเป็นคนของอาณาจักรโบราณและเขานั้นก็ได้พ่ายแพ้ในศึกการต่อสู้ในครั้งนั้นซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันสอดคล้องกันนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่บอกนะว่าพูตันมันหลับไหลอยู่ที่ไหนสักแห่งที่อาราบาต้าใช่ไหมฮะส่วนโพไซดอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่เจ้าหญิงเงือกเนี่ยจะมาเกิดในช่วงเวลาที่กำหนดไว้และในตอนนั้นเจ้าหญิงเงือกเนี่ยก็จะกลายเป็นอาวุธโบราณ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นว่าในตอนนี้เนี่ยทั้งจอยบอยอาราบาต้าในอดีตแล้วก็เจ้าหญิงเงือกคนก่อนเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอาวุธโบราณทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวในปัจจุบันการที่พูตันนั้นหลับไหลอยู่ที่วาโนะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่มันเนี่ยถูกย้ายไปจากอาราบาต้าหลังจากที่ลิลี่ได้หายตัวไปก็เป็นได้ เพราะว่าการที่เนื้อเรื่องเริ่มปูเรื่องราวราชินีลิลี่มาขนาดนี้เนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดมีฉากการย้อนอดีตเกิดขึ้นเรื่องราวพวกนั้นก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับพวกลูฟี่ในปัจจุบันนะฮะอย่างเช่นเป็นเกาะที่ลูฟี่เนี่ยเคยไปมาก่อนหรือว่าจอยบอยเนี่ยเคยทำอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับลูฟี่ในปัจจุบัน และมันก็จะมีหนึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่าหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของลิลลี่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีคนอ่านหลายคนที่คิดกันนะว่าราชินีลิลลี่เนี่ยเธอนั้นอาจจะไม่ได้ตายแต่ว่าเธอนั้นหนีไปนะฮะไปยังเกาะที่ปัจจุบันนั้นถูกเรียกออกมาซอนลิลลี่ซึ่งมันเป็นเกาะที่แฮนค็อกนั่งอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แน่นะว่าจุดกำเนิดออกมาซอนลิลลี่เนี่ยมันอาจจะเป็นสถานที่ที่ราชินีลิลลี่นั้นหลบหนีไปก็เป็นได้นะฮะ และจากเนื้อหาทั้งหมดที่พูดมาเราก็จะเห็นนะว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับราชินีลิลลี่จอยบอยอาราบาต้าอาวุธโบราณและก็ลูฟี่เรื่องราวพวกนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะมีความเกี่ยวข้องทั้งนั้น และถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องราวต่างๆมาดูกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่บอกนะพูตันมันเคยหลับไหลอยู่ที่อาราบาต้าเรื่องราวที่บอกนะว่าวาโนะเนี่ยมันเคยเป็นประเทศแห่งทองคำมาก่อนแต่ว่าเมืองทองคำในปัจจุบันนั้นอยู่ที่เกาะลอยฟ้าส่วนอาวุธโบราณพูตันนั้นกลับอยู่ที่วาโนะซะงั้นมันก็เลยน่าสงสัยนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะมีใครมาย้ายอาวุธโบราณพูตันหรือว่าย้ายเมืองทองคำไปจากวาโนะหรือว่าที่แท้จริงแล้วสถานที่ต่างๆที่พูดมาเนี่ยในสมัยอดีตสถานที่เหล่านั้นมันอาจจะเคยเป็นผืนดินแผ่นเดียวกันมาก่อนหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้ก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ